ไหน มาจุ่มปฏิทินคุโรมิกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วคุโรมิมาทีไรกระชุ่มหัวใจตลอดเลย เอาล่ะมาดูกันว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง มีลูกอมลูกหัวใจกลิ่นสตรอเบอรี่หนึ่งถุงและก็มีปฏิทินคุโรมิเดี๋ยวนะเขามีให้เลือกถึงสี่แบบและที่พี่ได้ก็คือน้องคุโรมิโน้ตเพลงวิธีการประกอบก็ไม่ยากแค่เราแผ่นใสออกและก็เอาทุกอันมาประกอบรวมกันได้เลยโอ้น่ารักโดนใจสุดๆและที่สำคัญเลยเขามีปฏิทินแยกมาให้สำหรับโน้ตเพลงปฏิทินจะมาเป็นกลมๆแบบนี้เลย ปฏิทินจะแยกออกมาเป็นแต่ละเดือนต่างๆเฮ้ยเอาดีๆมันดีมากเลยอ่ะไว้ดูได้เลยว่าวันปิดเทอมอะวันไหน วิธีการใช้ง่ายมากแกะกาวใส่มาติดแล้วก็ติดลงไปในโน้ตเพลงได้เลยเอาล่ะทุกคนเจ็ดจะยังเหลืออีกหนึ่งกล่อง ไหนทุกคนลองคอมเมนต์มาสิว่าอีกกล่องหนึ่งกล่องนี้พี่จะได้อะไรไอพี่อยากได้สีชมพูอันนี้เอาล่ะพร้อมกันหรือยังนับหนึ่งสองสามเฮ้ยลายอะไรอ่ะอ๋อยเหมือนจะรู้แล้วว่า มาเป็นหยักหยักหยักขนาดนี้น้องดอกไม้แน่นอน แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าน้องน่ารักอยู่ดี